สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมาต้มถั่วแดงนะคะ เอาไว้ทำไส้น้ำแข็งใสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต้มถั่วแดงแบบไหน 30 นาทีสุกนะคะ ประหยัดแก๊สค่ะ เพราะว่าปกติถั่วแดงเนี่ยเราจะใช้เวลาต้ม 40 กว่านาทีขึ้นไปนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำถั่วแดงมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ถึงแม้ว่าถั่วแดงตอนที่เราซื้อมามันจะอยู่ในถุง แต่ว่าขั้นตอนการผลิตนะคะ เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะโดนฝุ่นโดนผงมานะคะ ก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็นำถั่วแดงมาใส่หม้อเพื่อที่จะเตรียมการต้มกันค่ะ ตัวช่วยที่สำคัญก็จะเป็นช้อนสแตนเลส ช้อนสแตนเลสจะเป็นตัวช่วยเป็นตัวนำความร้อนที่ดีทำให้น้ำต้มถั่วเนี่ยเขามีความร้อนที่เสมอกันถั่วก็จะสุกเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปให้ท่วมเมล็ดถั่วแดงเลย เมื่อใส่น้ำได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งแก๊สนะคะ ต้มไปได้เลย ต้มจนเขาเดือดเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเขาเดือดแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าต้มรอบแรกเนี่ยเม็ดเขาจะฟีบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊ส นำถั่วนะคะมากรองเอาน้ำออกแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปก็นำถั่วนะคะที่กรองเอาน้ำต้มรอบแรกออก มาใส่หม้อเดิมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อที่จะทำการต้มรอบที่2 เราจะทำการต้มแบบเดิม2รอบนะคะ นำมาตั้งแก๊สให้เดือดได้เลย รอบที่2เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเม็ดถั่วเนี่ยจะไม่ฟีบเหมือนตอนต้มครั้งแรกแล้วนะคะ เมื่อเขาเดือดค่ะก็ทำการปิดไฟได้เลย และเมื่อเราปิดไฟแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมทำการกรองเอาน้ำออกค่ะ ต้มแบบเดิม2รอบนะคะทำเหมือนกัน2รอบค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำรอบที่3กัน ก็นำถั่วแดงมาใส่หม้อที่จะทำการต้มเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปได้เลย รอบนี้เราจะต้มให้นิ่มนะคะ ก็ใส่น้ำให้เยอะได้เลย ห้ามใส่น้ำระหว่างที่ถั่วแดงต้มเดือดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปใส่น้ำตอนที่ถั่วกำลังเดือดเนี่ย แบบนั้นจะทำให้ถั่วไม่สุกนะคะ จากนั้นก็นำมาตั้งแก๊ส ต้มไปเลยทั้งหมด 30 นาที 30 นาทีเนี่ยสุกกำลังพอดีเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปทั้งหมด 30 นาทีนะคะ ก็ตักถั่วค่ะ ขึ้นมาชิมได้เลยว่าสุกมากสุกน้อยแบบไหนนะคะ แต่ว่า 30 นาทีเนี่ยสุกกำลังพอดีเลย เหมาะกับการเอาไปทำไส้น้ำแข็งใสมากๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้ถั่วสุกตามชอบแล้วนะคะ ก็ทำการปิดไฟได้เลย วิธีนี้เนี่ยจะประหยัดแก๊สมากเลย เพราะว่าการต้มถั่วนะคะ จะให้นิ่มก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงขึ้นไปเนาะ จากนั้นค่ะก็มากรองเอาน้ำออก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะมาดูวิธีทำให้ถั่วนะคะ มีความเงางามสวยกันค่ะจากนั้นก็นำถั่วที่ร้อนๆนำมาเทใส่ในกระมังแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปตอนที่ถั่วกำลังร้อนๆเนาะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน ความหวานจากน้ำตาลจะช่วยเคลือบทำให้ถั่วนะคะ มีความเงางามสวยแล้วก็เม็ดไม่แตกด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถั่วอันนี้แค่เลจะเก็บไว้ใส่น้ำแข็งใสนะคะ เป็นไส้น้ำแข็งใสค่ะ ใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ไปทำขนมอย่างอื่นเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ